มีเครดิตเพียงแค่เดือนเดียวก็สามารถออกรถ ดีแม็ก สี่ ประตูคันนี้ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อเนยเข้ามาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Isuzu D-Max สี่ ประตูคันนี้สวยถูกใจใครหลายคนเลยใช่ไหมคะ อยากทราบราคากันแล้วเนาะเดี๋ยวเนยขออนุญาตนิดนึงละกัน เดี๋ยวพาไปชมคลิปคุณลูกค้าที่เคยมาออกรถกับเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมษา
ค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยค่ะ เนยก็ได้มีโอกาสนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถ Toyota Revo Cab นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ของเรานะคะทางโชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยบอกเลยว่า รถ Toyota Revo คันนี้นะคะของเราได้มีการตรวจเช็คสภาพตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ระบบเกียร์หรือว่าของเหลวต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าทุกคันนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รับการการันตี แล้วก็ยืนยันจากวันทูคาเรื่องของโครงสร้างด้วยว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำโครงสร้างเดิมไม่แท้แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่เมษาตรงนี้เนี่ยได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ <chuckles>
<laughs> ดีใจเนาะ
คุ้มคุ้มค่ะคุ้ม
คุ้มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าพี่เมษาคุ้มแน่นอน เพราะว่าได้รถสวยแล้วก็มีคุณภาพเอาไว้ใช้งานเลย
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่เมษากันนะคะ ว่าขั้นตอนนะคะ การมายื่นจัดยื่นจองต่างๆ เนี่ยยุ่งยากไหมเนาะยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ
วันที่มาจัดมาจองมีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ตอนนี้พี่เมษาประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำงานบริษัทค่ะโรงงาน
ทำงานบริษัทโรงงานเนาะ
ค่ะ
ทำไรออนใช่ไหมคะอ่าใกล้ๆตรงนี้นี่เองเนาะ
ค่ะอยู่ไลออนค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้พี่เมษาเนี่ยมีประวัติหรือว่ามีเครดิตผ่อนอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ก็มีไฟแนนซ์มอไซค์สองงวดค่ะ
ผ่อนมอเตอร์ไซค์สองเดือน
ค่ะ
อ่าเพิ่งผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้สองเดือนนะคะ คุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ไหมพี่
ฟรีดาวน์ค่ะฟรีดาวน์
อ่าผ่อนมอเตอร์ไซค์สองเดือนออกรถฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยนะคะ อย่างที่เฮียตีแกเคยไลฟ์สดโฆษณาไปนะคะ
ค่ะ
ว่ามีเครดิตเดือนสองเดือนก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ฟรีดาวน์เนาะเขาเรียกว่าแท็กซิ่งนะคะสองเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มาที่เราตีตี๋รถสวยนะคะฟรีดาวน์ได้เลย ตอนนี้พี่เมษารายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็สองหมื่นหน่อยๆอะค่ะ
สองหมื่นหน่อยๆเนาะออกรถราคา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวไหมพี่
คนเดียวค่ะ คนเดียวออกคนเดียวค่ะ
คนเดียวเลยเนาะ ไม่ต้องค้ำ
ไม่ค้ำค่ะไม่มีค้ำ
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเนยก็ได้มีโอกาสมาส่งมอบนิสสันมาร์ชคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบแปด เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่อ้อมนิดนึงนะคะ รู้จักโชว์รูมตี๋รถสวยของเราได้ยังไงคะ
ญาติแนะนำมาแล้วใช่ที่นี่รถสวยด้วย
ญาติแนะนำมาเนาะ รถสวยเนาะ
ใช่
ค่ะเอ่อของพี่อ้อมเนี่ยขออนุญาตสอบถามหนึ่งวันมาจัดมาจองมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ไม่มีเลย
แล้วของพี่อ้อมเนี่ยตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อยู่ร้านสุกี้ตีน้อย
อ๋อ เป็นพนักงานร้านสุกี้ตีน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
รับผ่านบัญชีมีสลิป
มีค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้เนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่คะพี่
หมื่นต้น
หมื่นต้นๆเนาะ มีประวัติเครดิตผ่อนบัตรอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ๆมีค่ะ
มีผ่อนมาได้กี่เดือนคะพี่
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนนะคะ พี่ๆที่ฟังอยู่นะ บัตรเครดิตผ่อนได้แค่แปดเดือนออกรถฟรีดาวน์ไหมคะ
ฟรีดาวน์ค่ะ
อ่า ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่ชมอยู่นะคะ เครดิตประมาณพี่อ้อม รายได้ประมาณพี่อ้อมนะคะ ตัวนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยเป็นนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ซื้อคนเดียวหรือว่ามีคนค้ำไหมคะ
ซื้อคนเดียวเลยค่ะ
ซื้อคนเดียวเลยนะคะพี่ๆฟังไม่ผิดนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากนะคะ ตัวนี้อนุมัติผลกี่วันคะพี่อ้อม
หนึ่งวันเองค่ะ
หนึ่งวันเนาะมายื่นเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ ผลออกแล้วก็เย็นๆก็คือมารับรถเลย
ค่ะ
เนาะก็วันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่อ้อมมากๆด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่อ้อมได้รับโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ใช่
เป็นดูแลหลังการขายให้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือดูแลเข้าสู่นิสสันไปเลยทั่วประเทศ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่อ้อมรู้สึกยังไง สบายใจไหม
สบายใจ
<laughs> มีรับประกันให้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับเนยนะคะ แล้วก็พี่จุ๋มที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนยก็ได้มีโอกาสมาส่งมอบ ตัวนิสสันมาร์ชสีแดงคันนี้นะคะเป็นรถปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบเก้า เลยค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะสอบถามแล้วก็สัมภาษณ์พี่จุ๋มนิดนึงว่าประทับใจอะไรนะคะ
ค่ะ
ถึงได้มาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานั่นเอง
ค่ะ อ่า เริ่มต้นเลยนะคะ ประทับใจจริง
ค่ะ
ๆ เลย ประทับใจพนักงาน
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
พูดดีมาก แล้วก็ แล้วก็ให้ข้อมูลดีมาก ติดตามรถให้
ค่ะ
อย่างสองก็คือรถ
จ้ะ อ่ารถเป็นไงสวยไหมพี่
ที่ต้องการเลยสวยมาก ที่ต้องการทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
อ่า ตรงตามความต้องการเราเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ของพี่จุ๋มนี่วันที่มาจัดมาจองของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ไม่เสียเงินเนาะ
คือพนักงานระบุว่าไม่มีค่าใช้จ่ายก็ตรงตามนั้นเลยค่ะ
อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วของพี่จุ๋มขออนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงค่ะ ตอนนี้พี่จุ๋มเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ อ๋อเป็นแม่บ้านอยู่สนามบินดอนเมืองค่ะค่ะเป็น่แม่บ้านค่ะ
อา ค่ะ อันนี้คือของพี่จุ๋มรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
ตีไปหมื่นนิดๆค่ะหมื่นนิดๆค่ะ
หมื่นนิดๆเนาะ ก็ประวัติเออก็คือมีภาระผ่อนบัตรเครดิตด้วย
ใช่ผ่อนบัตรเครดิตสามใบ <chuckles> สามใบ
อ่าสามใบภาระเยอะด้วยนะคะประวัติดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วก็มีแฟนพี่จุ๋มค้ำหนึ่งคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูคลิปส่งมอบรถกันมาแล้ว เห็นไหมคะว่า เอกสารไม่ยุ่งยากที่สำคัญอนุมัติผลเร็วด้วย แล้วถ้าเครดิตดีสามารถออกฟรีดาวน์ได้เลยอ่าคันนี้นะคะ D-Max Isuzu สี่ ประตูตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เนี่ยที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานะคะ เปิดขายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะคะ สนใจเนี่ยรีบฝากเบอร์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเนยจะโทรแนะนำรายละเอียดคุณลูกค้าให้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเนยต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเนยจะพาไปชมรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ